เรามารวมศึกษาวัฒนธรรมไทย แต่นั่งหัวแป้นใส ในวัดโจม เอาขยะเหล่านี้มาประโลมเชิญท่านชมศิลปะโอ้แต่ว่าเชิญท่านชมศิลปะ
โรงเรียนป่าบอนพิทยาคม เสนอโครงงานเรื่อง
จากขยะสู่เงา
เล่าเรื่องหนังตะลุงแดนใต้
ภูมิปัญญาไทยไม่สิ้นสูญ สวัสดีกับผมนายเตงนายเด็กชายณัฐกรข้าวทุด
สวัสดีครับผมชื่อนายเต๋าเด็กชายไตรรัตน์ ข้าวทุด
สวัสดีครับผมชื่อนายโตเด็กชายกันตลากรช่วยชนะ
จุดเริ่มต้นของโครงงานนี้นะครับ เริ่มจากคุณครูให้พวกกับผมเนี่ยศึกษาหาสารานุกรมไทย นะครับ ซึ่งสารานุกรมไทยมีหลายเรื่องและหลายเล่มมาก แต่พวกกับผมส่วนตัวเป็นนายหนังตะลุงอยู่แล้ว และมีความชื่นชอบจึงเลือกสารานุกรมเล่มที่ 42 ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับหนังตะลุง โดยกับผมคิดว่าหนังตะลุงจะเริ่มสูญหายไปแล้ว เพราะ เริ่มจากสิ่งของที่มันหายากและมันบวกกับราคาแพงอาทิเช่น หนังวัวหนังควาย เริ่มคิดว่าเราจะเอาวัสดุอะไรมาได้บ้างครับ ที่จะมาทำเป็นตัวหนังแทน
ซึ่งพวกกับผมได้คิดว่าที่โรงเรียนมีการเก็บขยะ3ชิ้นก่อนกลับบ้าน จึงพวกกับผมลองหาวัสดุที่ทิ้งแล้ว เอามันนำมาทำรูปหนังตะลุงได้บ้าง สิ่งใน ทดแทนหนังวัวได้บ้าง ผมก็จึงลองมาทำดูอาทิเช่น แกนรอน ฝาขวด แล้วก็กระดาษ จึงนำมาไปดูสรุปว่าได้ทดแทนหนังวัวได้ พวกกับผมลองมานำมาใช้ดู ปรากฏว่า ดีกว่าไปเสียมูลค่า แล้วก็ไปฆ่าสัตว์จึงพวกผมนำมา ใช้ ทำวัฒนธรรม รักษาวัฒนธรรมของภาคใต้ต่อไปครับ
ซึ่งสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนที่ศึกษาหาความรู้คือเล่มที่ 42 และเอกสารเกี่ยวกับหนังตะลุง เพื่อนำไปทำโครงงานเรื่องจากขยะสู่เงา เล่าเรื่องหนังตะลุง แดนใต้ภูมิปัญญาไทยไม่สิ้นสูญ
เรามาแล่วัสดุอุปกรณ์ที่เราทำตัวหนังกันครับทุกคน
ขั้นตอนที่1นะครับการทำตัวหนังตะลุงนะครับ ก็คือเราไปหาฝาขวดน้ำมาก่อนครับ หาฝาขวดน้ำมาทำความสะอาดล้าง แล้วก็ตากให้แห้งครับ หลังจากนั้นเราก็หากระดาษไขนะครับ กระดาษไขแล้วเราก็เอามาทับฝาขวดน้ำแล้วก็เรามารีดให้มันละลายนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือหาแกลลอน แกลลอนเราเอามาผ่านะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ เราเอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็เราเอาไปตากให้แห้ง แล้วก็เราเอากระดาษไขมาทับแล้วก็รีดให้แห้งนะครับ รีดให้มันละลาย ขั้นตอนต่อไปเราก็หาสมุดนะครับปกสมุดวาดเขียน แล้วก็ฉีกปกออกมานะครับ แล้วก็เราทำความสะอาดครับ
ขั้นตอนต่อไปครับ เรานำแผ่นฝาขวดที่เรารีดแล้ว มาวาดกับปากกาเมจิกครับ โดยวาดตัวหนังตะลุงกับปากกาเมจิกโดยแผ่นฝาขวดแล้วก็แกนลอนส่วนกระดาษเรานำดินสอมาวาดให้เป็นตัวหนังตะลุงครับ ขั้นตอนต่อไป เรามา ใช้หมุดหรือตุ๊ดตูมาตอกลายตัวหนังครับอาทิเช่นเสื้อผ้า ลายตาลายหน้าหรือกางเกงครับเรามาตอกลายตัวละเอียดตอนที่ตอกนะครับมันต้องมีเขียงเนื้อแข็ง มาตอกด้วยค้อน ตอกที่หมุดหรือตุ๊ดตูให้เป็นรายละเอียดเสื้อ ส่วนต่อไปครับใช้มีด และก็ไม้เนื้ออ่อนมาลองเพื่อได้ตัด ฝาขวดครับ ส่วนที่ตัดฝาขวด ให้เป็นรูปร่างแล้วขั้นตอนต่อไปคือแกนรอนเราใช้ซิวมาตอก ให้มันขาดครับส่วนกระดาษเราจะใช้กรรไกรตัดให้เป็นตัวละครครับ เชิญชมในหนังดิวเล่าต่อครับ
และขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนการลงสีหรือระบายสี โดยใช้หมึกจีนหรือสีผสมอาหาร ทาลงไปบนตัวหนังตะลุงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนำไม้ตับหรือไม้ไผ่มาเหลาตามขนาดตัวหนังตะลุง และผูกด้วยเชือกไนล่อน และขั้นตอนสุดท้ายคือการนำมาแสดงจริงเพื่อประสิทธิภาพครับ
การศึกษาหรือการค้นคว้านะครับ หรือการ เปรียบเทียบนะครับอันนี้เช่นการศึกษา ชนิดและการศึกษาวิธีการหาวัสดุนะครับอันนี้เช่น ฝาขวดน้ำแกนลอนปกกระดาษวาดเขียน ซึ่ง 3 ชนิดนี้มีความเป็นไปได้ในการประดิษฐ์รูปหนังตะลุง ซึ่ง สามารถนำไปตามวิทยาศาสตร์
ผลการศึกษาประสิทธิภาพรูปหนังตะลุงที่ ผลิต3ชนิด ชนิดที่1หนังวัวและขวดน้ำ ฝาขวดน้ำเอามารีดมาทำ ผลปรากฏยืดหยุ่นคงทนและสวยงาม ชนิดที่2แกนรอน คงทน ยืดหยุ่นแต่ไม่สวยงามแต่ชนิดที่3กระดาษไม่คงทนไม่สวยงาม
จากการสำรวจความพึงพอใจ สำรวจว่า วัสดุที่นำ มาใช้ได้ดีที่สุดคือฝาขวดน้ำครับ สรุปผลและอภิปรายผล วัสดุเหลือใช้ที่นำมาทดแทนหนังสัตว์ได้ดีที่สุดคือฝาขวดน้ำโดยนำไปผ่านความร้อนจนกลายเป็นแผ่น ซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานและมีความพึงพอใจมากที่สุด
มีประสิทธิภาพโดดเด่น ความแข็งแรง ความคงทน และความสวยงาม ซึ่งมันคล้ายกับรูปตัวหนังตะลุงที่ทำมาจากหนังวัวแท้ๆ ซึ่งอยู่ตรงกับสารานุกรมไทยเล่มที่ 42 ที่กล่าวไว้ว่า ตัดง่ายฉลุลายสวย แสงเงา พร้อมฉายเงาและผลลัพธ์
โครงงานสามารถลดต้นทุนได้ และสามารถทดแทนหนังสัตว์ได้ อันนี้เช่นขยะรีไซเคิลของโรงเรียน สามารถสืบสานวัฒนธรรมได้ จึงสอดคล้องกับ พระราชปณิธานของกรมสมเด็จพระเทพ จึงสามารถส่งเสริมเรียนรู้และ สืบสานสร้างรายได้ให้ความรู้เด็กๆได้ครับ
สารานุกรมของคนไทยจะโยเลิงบายสีเบิกฟ้าสีทองซองเวล พระปัญญาพระบารมีพระภูมิพลเกริกพระคนภูมิแผ่นดิน วินโยไทย ต้องขอลาคนดีแม่และพ่อตั้งคนล้อคนช่วยด้วยใจใหญ่ ต้องขอลาน้องปีไปเมืองไกลแต่ต้องขอลาน้องปีไปเมืองไกลเจอกันไหมคำมาการที่เมืองกรุง
โอ้ร้อยน้องโตเรา